ตรงนี้น่าจะรู้ดีนะครับ ก็คงจะต้องส่งข่าวกันมาว่า ถ้าเป็นไปได้ พรุ่งนี้ เทมาเลยละโยมนะ <laughs> เทมาเลยช่า ลุงหงอกเนี่ย แต่ลุยอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้สนหรอกครับฟ้าแลบฟ้าร้อง ฟ้าผ่า แน่จริงผ่ามาเลย ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าแน่จริงมาเลยเปรี้ยงมาเลย จะรู้ไผเป็นไผไปเลยทีนี้งั้น <laughs> ให้มันรู้เร็วรู้แรดไปซะเลย <laughs> เฮ้ย ลุงงั้นไม่ได้นะ รู้ไหมคนติดตามตัวเขาเท่าไหร่ใจเย็น เกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปเป็นของธรรมดาโลกใช่ไหม จบเนาะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาของสัตว์โลก ดีไหมพี่ ใช่ไหม พอได้ความตรงนี้ก็ชะงักเลยจริงเว้ย ต่อไปก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ก่อนที่ไปถึงตรงนั้น อย่าลืมเด้อ สูดหายใจเข้าไปลึกๆหยุด กลั้น ก้ม ขบแมวท้อง ยืดตัว หงายหน้าไปนู่น ท้องฟ้าดาดฟ้าหลังคาบ้านนู่น สายหน้าซ้ายขวาขวาซ้ายสักประมาณ3 วินาที5 วินาที ว่าแล้วก็สาวเลยทีเนี้ย supercharge ไง ว่าแล้วก็นั่งพักให้สบายหายใจตามปกติ จากนั้นก็มายืนขึ้น ยืนตรงเคารพธงชาติศาสนาแหละ พระมหากษัตริย์กระโดดเหยงเหยงหย่อยหย่อยในแนวดิ่ง เอาให้เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะเชีย จากนั้นจะไปทำอะไรก็ทำไปจะหลับจะนอนตามอัธยาศัยแล้วจะรู้ว่า ตื่นขึ้นมาแล้ว มันคนละเวอร์ชั่นมั้ง ที่แน่ๆครับ ฟังเสียงกระมังตกจากที่สูงหรือ ฟังเสียงลุงหงอกจากขันขอทานกันแล้วกัน <laughs> ดีไหมเพ่ ถ้าดี ใส่ small talk นะของเสียบหูนะ ค่อยๆฟังให้ละเมียดนะฮะ ฟังให้ได้ประมาณสัก45 วินาทีถึง1 นาที แล้วจะรู้ว่า เสียงนั้นสำคัญชะไหน แล้วก็เสียงนี้มาจากที่ใด คำตอบสุดท้ายอย่าต่อรอง มาจากลุงหงอกเพียวเอเนจี จ้า รู้ไหมเสียงนี้มาจากไหน ถ้าลุงบอกว่าเสียงนี้มาจากธรรมชาติ แล้วท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพ เห็นดีเห็นงามด้วยไหมเนี่ย นะหรือว่าเสียงนี้มาจากของสองสิ่งกระทบกันเสียงดังเปี้ยง มนุษย์ ในโลกนี้ 7-8 พันล้านคนคิดเปอร์เซ็นต์เนาะ 100% ประมาณ 90% หรือ 95% ไม่น่าจะน้อยกว่า 95% มักจะตอบว่า เสียงนี้มาจากของสองสิ่งกระแทกกระทบกระทานกัน เช่น นี่แหละครับมนุษย์ในโลกนี้จะตอบ ไม่น่าจะน้อยกว่า 95% จะตอบได้แค่เห็นแค่ตา ว่าของสองสิ่ง